มาติดตามนะครับ โอ้โห เรียกได้ว่านะครับสีที่มีชื่อตอนนี้มีสาขาใหญ่ที่หาดใหญ่นะครับ สีจระเข้ล่องใต้นะครับได้จับมือร้าน วีโฮมบิวเดอร์ สาขาหาดใหญ่เปิด ช็อปสีจระเข้นะครับช็อปสีจระเข้นวัตกรรมสีทาบ้านที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะครับ วันนี้เองนะครับวันศุกร์ที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ที่ วีโฮมบิวเดอร์ สาขาหาดใหญ่ บริษัทวัฒนาโฮมเซ็นเตอร์จำกัด เลขที่ สี่ร้อยสิบสี่ คลองแห อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลานะครับ นายวิกิตกันฉาย ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่ สายงานขายในประเทศ บริษัทจระเข้คอร์ปอเรชั่นจำกัด พร้อมด้วยคุณธีรพัฒน์ไตรวนาธรรม กรรมการผู้จัดการวนาวัฒน์กรุ๊ป และคณะผู้บริหาร จัดกิจกรรมเปิดตัวสินค้าใหม่ วัสดุแห่งอนาคต ให้ความปลอดภัยกับผู้ใช้งาน และผู้อยู่อาศัย ตลอดจนเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะครับ สีจระเข้ผู้นำนวัตกรรมสีทาบ้านผลิตจากวัตถุดิบที่มาจากธรรมชาติ ผสานกับเทคโนโลยีกราฟิน วัสดุแห่งอนาคต ให้ความปลอดภัยกับผู้ใช้งานและผู้อยู่อาศัย เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ภายใต้บริษัทจระเข้คอร์ปอเรชั่นจำกัด บุกตลาดภาคใต้ได้เปิดช็อปสีจระเข้นะครับผนึกร้าน วีโฮมบิวเดอร์ สาขาหาดใหญ่ ศูนย์รวมวัสดุก่อสร้างครบครันทันสมัย ด้วยสินค้าจากสีจระเข้นะครับนะเขาพูดเป็นภาษาอังกฤษด้วย S E E J O R A K A Y นะครับภาษาไทยก็คือสีจระเข้ทั้ง สี่ กลุ่มนะครับประกอบด้วยอะไรบ้างครับ สีธรรมชาติ สีศิลป์นะครับ สีเนื้อนะครับ แล้วก็สีแบบเขาเรียกว่า ถ่ายทอดมาจากโบราณนะครับนะ natural color art color texture color นะครับและ heritage color นะครับนะเดี๋ยวถ่ายทอดจากโบราณท่านผู้ชมไม่ชอบอีกก็เป็นแบบเขาเรียกเป็นมรดกนะครับแห่งวัฒนธรรมนั่นเองนะครับซึ่งทั้ง สี่ กลุ่มนี้ตอบโจทย์กลุ่มลูกค้าคนรักบ้าน และเจ้าของโครงการที่ให้ความสำคัญกับงานดีไซน์ ควบคู่ไปกับการใส่ใจสุขภาพ แล้วก็สิ่งแวดล้อมนะครับ สำหรับรายละเอียดของเรื่องนี้นอกเหนือจากที่จะมีเสียงมาให้กับท่านผู้ชมนะครับนายวิกิตกันฉายผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่ สายงานขายในประเทศ บริษัทจระเข้คอร์ปอเรชั่นจำกัด ก็ได้เปิดเผยนะครับว่าสำหรับสีจระเข้นั้น เป็นสีที่ผลิตจากวัตถุดิบธรรมชาตินะครับไร้กลิ่นฉุน แล้วก็เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ซึ่งทางบริษัทนะครับก็ให้ความสำคัญกับสุขภาพของผู้ใช้งานนะครับเป็นสำคัญเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นเจ้าของบ้านนะครับเจ้าของโครงการ หรือแม้แต่กลุ่มสถาปนิก ผู้ออกแบบแล้วก็ช่างผู้ใช้งานทั่วไปอีกด้วยนะครับเนี่ยครับตามที่เห็นเลยนะครับ Ecosphere Premium นะครับซึ่งนอกจากนี้สีจระเข้เป็นรายแรกเลยทีเดียวนะครับที่เลือกใช้วัตถุดิบในการผลิตมาจาก limestone นะครับท่านผู้ชมอาจจะไม่คุ้นชินแน่เลย limestone เนี่ยนะครับนะฮะ L I M E S T O N E นะครับก็คือหินปูนธรรมชาติโน่น สั่งมาจากประเทศสเปนเลยทีเดียวนะครับ มีความปลอดภัยต่อสุขภาพ แล้วก็ไม่มีกลิ่นฉุน ไม่เป็นอันตรายต่อผู้อยู่อาศัย และที่สำคัญนะครับ ดีต่อสิ่งแวดล้อม ตอบโจทย์กลุ่มผู้ใช้งานที่ห่วงใยสุขภาพ คนรุ่นใหม่ที่ต้องการความสะดวกสบายได้ดี เพราะว่าสีนั้นมีความปลอดภัยในทุกขั้นตอน ช่วยคุณสามารถกลับเข้ามาอยู่ได้ในทันทีเลยทีเดียว หลังจากทาสีเสร็จนะครับ ก็ไม่ต้องรอหรือเป็นอันตรายต่อสุขภาพแต่ประการใด ก็เหมาะสำหรับไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่ที่ต้องใช้ชีวิตแข่งกับเวลาเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะครับ โอ้โห แบบเป๊ะมากเลยนะฮะ ชีวิตของเราต้องรีบเร่งเยอะมากๆเลยในหลากหลายประเด็น ถ้าทุ่นเวลาตรงนี้ได้ถือว่าชนะไปได้ถึงขั้นหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ ท่านผู้ชมครับ ปัจจุบันผลิตภัณฑ์สีจระเข้มี สี่ กลุ่มนะครับ ได้แก่กลุ่มที่หนึ่งครับ Natural บอกรายละเอียดให้ทราบนะครับ เป็นสีที่มีจุดเด่นที่เลือกใช้วัตถุดิบจากธรรมชาติ ผสานกับเทคโนโลยีกราฟีน ที่ช่วยเพิ่มแรงยึดเกาะ พร้อมช่วยกระจายความร้อน ก็จะทำให้อุณหภูมิภายในบ้านนั้นเย็น แล้วก็มีระบบดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์ในเวลาแห้งตัว ก็จะมีจุดเด่นตรงที่ไม่มีกลิ่นฉุน แล้วก็ปราศจากสารก่อมะเร็งที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ นี่คือกลุ่ม Natural นะครับ กลุ่มที่สองเป็น Art Color นะครับ สีจระเข้ Art Color นั้นเป็นสีที่ใช้สำหรับสร้างลวดลายสไตล์ Loft และลายหินอ่อน ช่วยสร้างเอกลักษณ์เฉพาะให้กับผนังบ้าน โดยใช้อุปกรณ์สร้างลวดลายได้หลากหลายด้วยกัน เช่น ลูกกลิ้ง เกรียง โดยมาพร้อมกับเทคโนโลยีช่วยยับยั้งการเกิดราดำและตะไคร่น้ำนะครับ โอ้โห ไปไกลขนาดนั้นทีเดียว กลุ่มที่สามเป็น Texture Color นะครับ สีจระเข้ Texture Color เป็นสีที่ผลิตจากมอร์ต้าชนิดพิเศษ แล้วก็มีเทคโนโลยี ทรี ดี Texture นะครับ มีเนื้อที่เรียกได้ว่า สาม มิตินะครับสำหรับใช้สำหรับสร้างพื้นผิวที่มีมิติได้อย่างเป็นธรรมชาติ ก็มีจุดเด่นที่มีความแข็งแกร่ง ทนต่อรังสี ยู วี ทนต่อไอเกลือทะเล ใช้งานได้ยาวนานกว่า สิบห้า ปี แล้วก็สามารถที่จะใช้สร้างลวดลายได้หลากหลายวิธีด้วยกันนะครับ อ่ะกลุ่มที่สี่ เป็นกลุ่ม Heritage Color นะครับสำหรับสีจระเข้ Heritage Color นั้น เป็นผลิตภัณฑ์ที่คิดค้นขึ้นมาเพื่องานบูรณะปฏิสังขรณ์นะเป็นมรดกนะครับสำหรับโบราณสถาน ปูชนียสถาน หรือสถานที่อันมีคุณค่าทางประวัติศาสตร์โดยเฉพาะ โดยสามารถที่จะใช้ทดแทนปูนหมักนะครับนะปูนต่ำสำหรับงานบูรณะ โดยไม่ทำลายพื้นผิวเดิมของอาคาร แล้วก็ได้ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพและมาตรฐานที่คงที่ เพื่อให้สถานที่ที่มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์ และคุณค่าทางความทรงจำนั้น กลับมาสวยสดงดงาม ท้าทายกาลเวลาให้คนรุ่นหลังได้มาศึกษาคุณค่าทางประวัติศาสตร์ สืบต่อไปชั่วกาลนานนะครับ และก็เพื่อให้เข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้มากยิ่งขึ้น ทางสีจระเข้จึงได้ร่วมกับร้าน วีโฮมบิวเดอร์ สาขาหาดใหญ่ ศูนย์รวมวัสดุก่อสร้างที่ครบครันทันสมัย เปิดช็อปสีจระเข้อย่างเป็นทางการแล้ว ในจังหวัดสงขลา โชว์สัมผัสประสบการณ์แห่งสีสัน และลวดลายกับสีจระเข้ด้วยเทคโนโลยีจากสีธรรมชาติ พร้อมสัมผัสประสบการณ์แห่งแรงบันดาลใจ พร้อมแชร์เทคนิคดีๆ จากผู้เชี่ยวชาญสีจระเข้นะครับ คุณวรชาติโชครัศมีดาวนะครับ ผู้จัดการฝ่ายบริหารการตลาดผลิตภัณฑ์บริษัทจระเข้คอร์ปอเรชั่นจำกัด มาร่วมอัปเดตผลิตภัณฑ์ ภายใต้หัวข้อ Paint the New Norm นะครับนะมาทาสีในรูปแบบใหม่กันเถอะนะครับ Paint มาตรฐานใหม่ให้ชีวิตนะครับมีชีวิตสีเนี่ยนะครับปลอดภัยสีธรรมชาติ สีจระเข้อีกด้วยนะครับนี่นะครับก็เป็นอะไรที่ เน้นในเรื่องของ สิ่งแวดล้อมมากๆ ทั้งในส่วนของคาร์บอนไดออกไซด์รวมถึงนะครับ ในเรื่องของอุณหภูมิของบ้านอีกด้วยนะครับโอ้โหเรียกได้ว่า พัฒนาไปไกลมากนี่ครับหินปูนนะครับ limestone ที่มาจากประเทศสเปนนะครับท่านผู้ชมครับท้ายที่สุดนี้นะครับอ่านี่ได้ได้ชมตัวอย่างนะครับในส่วนของการประชาสัมพันธ์ไปแล้วนะครับก็จะมีเสียงสัมภาษณ์คุณวิกิตกันฉายผู้ช่วยผู้ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่ สายงานขายในประเทศบริษัทจระเข้คอร์ปอเรชั่นจำกัด รวมถึงคุณธีรพัฒน์ไตรวนาธรรม กรรมการผู้จัดการนะครับวนากรุ๊ปเพื่อที่จะรับข้อมูลเพิ่มเติมด้วยครับ
สีจระเข้เน้นในเรื่องของการที่เรารักสิ่งแวดล้อมทำมาจากตัวธรรมชาตินะครับ อย่างเช่นตัวสีสีจระเข้เองเนี่ยมันมีหลายหลายกลุ่มนะครับ มันมีกลุ่มที่เป็น natural นะครับ กลุ่มที่เป็น art นะครับ กลุ่มที่เป็นเรื่องของตัวตัวที่เป็น heritage นะครับต่างๆ แล้วก็เป็นพวกที่เป็นเป็น texture นะครับ มันก็จะแบ่งเป็นหลายประเภท แต่ว่าตัวที่เรามาเปิดตัวในงานในวันนี้เองเนี่ยเราคงจะเน้นในเรื่องของสีที่เป็นธรรมชาติ ในสีธรรมชาติเองเนี่ยทั้งเรื่องตัววัตถุดิบเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยเราเอามาจากธรรมชาติ แล้วมันจะไม่ส่งผลกระทบอะไรต่างๆนะครับไม่เป็นเรื่องของตัว Zero วี โอ ซี ด้วยไม่มีกลิ่นฉุนนะครับ สีจะทำมาจากธรรมชาติที่เป็นตัว lime base ตัว lime base เองเนี่ยมันก็จะเป็นหินปูนตัวหนึ่งนะครับที่ที่เอามาใช้แล้วก็เราเลือกมาจากตัวสเปนมาจากที่สเปน คุณสมบัติจริงๆ มันจะมีคุณสมบัติอีกอันหนึ่งที่น้องอาจจะไม่ได้บอกทางด้านทีมนักข่าวนะครับ มันจะมีคุณสมบัติในระยะเวลาในการที่สีมันจะเริ่มเซตตัวเนี่ยตัวหินปูนเนี่ยมันจะเริ่มดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์เข้ามาในตัวเนื้อของตัวสีนะครับตอนที่มันจะเริ่มเซตเซตตัว เคยทำในเรื่องของการเปรียบเทียบนะครับถ้าเกิดใช้สีของทางด้านจระเข้ประมาณสามแกลลอน นะครับเอาไปทามันจะดูดซับตัวคาร์บอนไดออกไซด์เท่ากับต้นไม้ใหญ่ๆต้นหนึ่งนะครับในระยะเวลาหนึ่งปีนะครับมันก็ดูดซับมามันก็เหมือนกับการที่เราใช้สีตัวนี้เราดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์เข้ามาด้วยนอกจากมันไม่เป็นพิษของมันตัวมันเองแล้วไม่มีเรื่องกลิ่นฉุนแล้วนะครับมันก็ยังรักษาเรื่องสิ่งแวดล้อมได้ด้วยนะครับ
ถ้าพูดถึงความมั่นใจนะครับก็คงต้องบอกว่าเป็นสองมิติแล้วกันมิติแรกก็คือทางทางเรานะครับกลุ่มวนาวัฒน์ที่เรียกว่าทำการค้าค้าขายสินค้ากลุ่มวัสดุก่อสร้างสินค้าเรื่องบ้านเนี่ยมายาวนานกว่าสามสิบเกือบสี่สิบปีแล้วตั้งแต่รุ่นคุณพ่อคุณแม่นะครับอันนั้นก็คือความมั่นใจที่หนึ่งนะครับข้อที่สองก็คือบริษัทจระเข้เองนะครับที่เราเองก็เป็นคู่ค้าที่บอกว่าปีนี้อีกสองเดือนยี่สิบสองปีพอดีก็ถือว่าเป็นบริษัทชั้นนำบริษัทหนึ่งในประเทศไทยแล้วก็เป็นบริษัทที่เป็นคู่ค้ากับเราแล้วแล้วเราเรียกว่าทำการค้าอย่างมั่นใจดีกว่าก็ทั้งตัวร้านเองแล้วก็ตัวทั้งผลิตภัณฑ์ก็อยากให้มั่นใจตรงนี้นะครับก็สามารถมาที่นี่ได้นะครับก็ตั้งแต่สาขาสงขลานะครับวนาวัฒน์วัสดุกับสาขาที่นี่นะครับสาขาหาดใหญ่ก็คือสาขาวัฒนาคมเซ็นเตอร์ก็มีทั้งสองสาขาเลยครับ
เอาละครับปัจจัยที่สำคัญประการหนึ่งก็คือบ้านที่อยู่อาศัยท่านผู้ชมครับแน่นอนที่สุดนะครับเราก็จำเป็นที่ต้องนะครับมีนะครับค่าใช้จ่ายพอสมควรทีเดียวในการที่จะรับเทคโนโลยีใหม่แต่ว่าคุ้มค่านะท่านผู้ชมครับเพราะว่าเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมแล้วก็ให้สิ่งที่ดีต่อผู้อยู่อาศัยอีกด้วยนะครับนะเพราะฉะนั้นแล้วก็ทำให้มีนะครับพลังใจนะครับในการที่จะขยันทำมาหากินนะครับเพื่อที่จะให้ชีวิตของเราอยู่ได้อย่างดีที่สุดนั่นเองนะครับท่านผู้ชมครับนะครับนะก็ค่อยๆนะครับในส่วนของคนที่มีพลังอยู่แล้วนะครับนะคนที่มีกำลังอยู่แล้วก็สามารถที่จะนะครับนะติดต่อได้เลยเพราะตอนนี้สีจระเข้อยู่ที่หาดใหญ่แล้วนะครับก็มีบ้านนะครับอยู่เยอะแยะมากมายทีเดียวหาดใหญ่ขยายตัวไปอย่างกว้างขวางมากกลางคืนนี้พอมองแล้วโอ้โหสีสันงดงามเลยทีเดียวนะครับ